ก็นะครับมันดับ
มันชาร์จไม่เข้าเหรอ ได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคเราที่ อธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ ขอพระเจ้าที่จะนำเราในเวลานี้ เราผูกมัดทุกอำนาจวิญญาณชั่วใดๆเป็นวิญญาณคำแช่งสาป วิญญาณที่มาขัดขวางพระพรที่มัน อยู่เบื้องหลังชีวิตเราที่มาจากวงตระกูลของเรา เราผูกมัดมันทั้งหมดในนามของพระเยซู เราทำลายอำนาจมันด้วยการไถ่ของพระเยซูที่บนไม้กางเขน ด้วยการเจิมด้วยพระฤทธิ์ของพระองค์ด้วยน้ำมันแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า และเราอธิษฐานขอให้ฤทธิ์เดชของพระเจ้าลงมาเหนือชีวิตของเราอย่างเต็มขนาด ขอพึ่งพาพระองค์ด้วยกัน ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ก็เหมือนที่บอกไปเมื่อวานเนาะเรา เรียนคำแช่งสาปแล้ววันนี้เรามาเรียนเรื่องพระพร และคาดคาดหวังว่า คาดหวังว่าเมื่อเราเรียนแล้วเราจะมีประสบการณ์นะครับจะมีประสบการณ์กับพระพรนะครับ มีผมคุยกับหลายคนอธิษฐานกับหลายคนมีหลายคนบอกว่าอยากจะแบบเป็นอาจารย์มั่งอ่ะอธิษฐานแล้วก็ เห็นพระพรของพระเจ้าเกิดขึ้นอยากเห็นคำตอบอะไรอย่างเงี้ย พี่น้องที่ที่จริงแล้วพระเจ้าทำอย่างนี้กับทุกคนนะครับ พระเจ้าทำอย่างนี้กับทุกคน ไม่ได้ทำกับใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ได้ทำกับคนนั้นเป็นคนพิเศษไม่ใช่พระเจ้าทำกับทุกคนเพราะว่าเราได้รับสิทธิ์เดียวกันโดยผ่านพระเยซูผู้ทรงสิ้นสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนะครับ เราจะรู้ พูดถึงพระพรเราต้องกลับมาถึงเมนไอเดียของการรับพระพรพระพรเกิดขึ้นจากพระเยซู ที่ตายบนไม้กางเขนทำให้พระพรหลั่งไหลมาสู่เราทั้งหลายพระคัมภีร์มามาด้วยความเชื่อ และสิ่งที่เราต้องทำก็คือความเชื่อไม่เราไม่ได้รับพระพรเพราะเราทำทำอะไร แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำด้วยความเชื่อความเชื่อของเราที่เราทำเนี่ยทำให้เรารับพระพร ฉะนั้นด้วยความเชื่อที่เรามีต่อสิ่งที่พระเยซูทำบนไม้กางเขนแล้วเรา เราดำเนินในหนทางแบบนี้ เราจะเห็นพระพรเกิดขึ้น ชีวิตที่จะรับพระพรอีกอันหนึ่งก็คือชีวิตที่ตอบสนองพระคุณในฮีบรูบทที่หกข้อเจ็ดนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าเพราะว่าแผ่นดินที่ได้รับน้ำฝนอยู่เสมอ และทำให้เกิดผักอันเป็นประโยชน์แก่คนที่เพาะปลูกก็ได้รับพระพรจากพระเจ้า เมื่อเราเมื่อเราเป็นคนที่พระเจ้า เทพระพรลงมาแล้วเรากลายเป็นพร ให้กับคนอื่น เราก็เป็นคนที่ได้รับพระพรนะพี่น้องเราก็เป็นคนที่ได้รับพระพร เหมือนที่ผมบอกนะครับกระเป๋าตังค์ที่ดีคือกระเป๋าตังค์ที่ มีเงินออก เอเมนไหม กระเป๋าตังค์ที่เงินเข้ามาแล้วไม่ออก ไม่ค่อยดีกระเป๋าตังค์ที่ดีกระเป๋าตังค์ที่ที่มีเงินเข้ามาแล้วมีเงินออกเมื่อมีเงินออกเหมือน คือกระเป๋าตังค์เราพอมันมีเงินออกปุ๊บมันจะมีที่สำหรับเงินเข้า ผมจำได้ตอนที่พระเจ้าอวยพรผมเยอะๆ ผมถวายเยอะเหมือนกัน นะ แม้บางวันที่ถวายสิบรถเป็นพันเลย วันที่ วันที่พระเจ้าอวยพรก็คือ ครับสวัสดีครับ
เข้ามาติดโซลาร์เซลล์
เชิญเลยครับต้องปิดไฟไหม
ไม่ต้องครับแต่ว่ารถที่อยู่ตรงข้างหน้าขยับ
อ๋อแต่บอก แป๊บนึงครับเบรกแป๊บนึง